สถานีรถไฟชุมทางบัวใหญ่เป็นอีกหนึ่งจุดศูนย์กลางของการขนส่งระบบรางคู่และเป็นเส้นทางหลักที่มีผู้คนจำนวนมากแวะเวียนมาที่เมืองบัวใหญ่จนกลายเป็นสัญลักษณ์ที่ทำให้ผู้ประกอบการทั้งรายเล็กรายใหญ่ตลอดจนพ่อค้าแม่ค้าเชื่อมั่นว่าอำเภอบัวใหญ่มีความพร้อมที่จะยกฐานะให้เป็นจังหวัดเพื่อพัฒนาฐานเศรษฐกิจให้มั่นคงกว่าที่เป็นอยู่ แม้ว่าที่ผ่านมาผู้ประกอบการรายใหญ่ของอำเภอบัวใหญ่จะบอกว่ามีประชากรบางส่วนย้ายถิ่นฐานออกไปอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาเนื่องจากความไม่พร้อมในด้านสาธารณูปโภคพื้นฐานรวมถึงข้อจำกัดบางประการในการเข้าถึงระบบบริการสาธารณะจึงเป็นเหตุให้การค้าขายที่นี่ไม่ได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ
ที่สำคัญที่สุดในเรื่องของรายได้น้อยเนี่ย เอ่อเราจะทำอย่างไรนะคะก็คืองบประมาณภาครัฐ เมื่อจังหวัดนครราชสีมายิ่งใหญ่มากนะคะมีถึงสามสิบสองอำเภอดังนั้นแล้วการกระจายงบประมาณมาสู่ พวกเราชาวด่านนอกเนี่ย ไม่เพียงพอค่ะดังนั้นแน่นอนค่ะก็การพัฒนาก็ได้ไม่ทั่วถึงถนนหนทางเนี่ยนะคะจากบัวใหญ่ไปเมืองคงระยะทางยี่สิบกิโลเมตร เชื่อไหมคะว่าเราต้องใช้เวลากว่าครึ่งชั่วโมง อีกปัจจัยประเด็นหนึ่งที่ทำไมกำลังซื้อถึงน้อยเพราะว่าการอพยพออกของประชากรนะคะเมื่อ ภาคเกษตรกรรมไม่ได้ผลค้าขายไม่ค่อยโอเคนะคะ หนุ่มสาวในวัยแรงงานเนี่ยค่ะก็ต้องอพยพละถิ่น ไปหางานในเมืองทำหางานที่กรุงเทพทำบุตรหลานก็ต้องฝากไว้กับพ่อแก่แม่เฒ่านะคะการเลี้ยงดูจะเป็นอย่างไรดิฉันคิดว่าปัญหาตรงนี้ ที่ ควรอย่างยิ่งที่ภาครัฐที่จะต้องเข้ามาช่วยจัดการแก้ไขให้พวกเราพวกเราไกลปืนเที่ยงนะคะน่าจะจัดตั้งหน่วยงานภาครัฐไม่ว่าจะโดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมีโยธาธิการจังหวัดมีสาธารณสุขเข้ามาช่วยดูแลปัจจัยพื้นฐานนะคะ ให้พวกเราอย่างใกล้ชิดทั่วถึงนะคะ
ทีมข่าวทุกข์ชาวบ้านลงพื้นที่สัมผัสวิถีชีวิตของพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของในตลาดกลางคืนบริเวณตัวเมืองบรรยากาศการค้าขายค่อนข้างคึกคักอย่างเช่นทุกวันท่ามกลางมุมมองที่หลากหลายถึงประเด็นการแยกตัวขอจัดตั้งเป็นจังหวัดบัวใหญ่
ก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะแต่ว่ายังไงล่ะได้ก็ดีค่ะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ก็ได้ยินเขาพูดถึงกันเยอะอะค่ะ พูดว่าบัวใหญ่จะเป็นจังหวัดเขาก็ บางคนก็แย้งบอกว่าเออมันไม่มีสถานที่แบบนี้แบบนี้น่าจะเป็นได้เหรออะไรเงี้ยค่ะ บางคนก็ว่าเอออยากให้เป็นมันจะได้เจริญขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ถ้ามันเป็นจังหวัดมันก็ดี
โค้งเนี่ย
ดีด้านอะไรบ้าง
การค้าขายกันมันเกี่ยวกับบัวใหญ่มันมันทางมันตันน่ะ
ยังไงคะ
ไม่มีทางออกอย่างเงี้ยสีดาไปอย่างนั้นทางตัน
ส่วนบรรยากาศในตลาดช่วงเช้า ชาวอำเภอบัวใหญ่ใช้ชีวิตกันอย่างเรียบง่าย และต่างมาจับจ่ายซื้อของในตลาดสดเป็นจำนวนมาก
พื้นเพเป็นคนที่อำเภอบัวใหญ่เลยครับโดยตรงโดยกำเนิด อยู่มาก็สี่สิบกว่าปีแล้วฮะครับผมเข้าใจอีกกลุ่มหนึ่งที่ออกมาคัดค้านเขาก็อยากเป็นหลานย่าโม อยู่ที่บัวใหญ่ก็หลานย่าโมเหมือนกันครับแต่ว่าเราต้องแยกตามความเจริญ ตามท้องถิ่นที่มันเจริญคือระยะห่างของเรากับจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยมันไกลกันเกินไป ครับระยะห่างถึงร้อยกิโล แล้วความไอสาธารณูปโภคความสะดวกทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันยังไม่พร้อมมันมันมันไม่เหมือนที่โคราชแต่ว่าถ้าทุกคนทั้งแปดอำเภอหรือทั้งสามสิบสองอำเภอเนี่ยเข้าไปในโคราชเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ที่จะทำให้รถไม่ติดใช่ไหมฮะ มันจะเป็นการไอการการไม่ว่าจะเป็นการจราจรหรือทุกสิ่งทุกอย่างจะติดขัด
ความเห็นของผู้ประกอบการตลอดจนพ่อค้าแม่ค้าในอำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา ส่วนใหญ่ต้องการเห็นความเจริญก้าวหน้าทางด้านเศรษฐกิจ ระบบการขนส่ง และการเป็นศูนย์รวมของการจำหน่าย และกระจายสินค้าไปยังอำเภอใกล้เคียง โดยเฉพาะอีกเจ็ดอำเภอเช่น อำเภอคง อำเภอประทาย อำเภอโนนแดง ที่ต้องการรวมเป็นจังหวัดบัวใหญ่ ทั้งนี้หากพูดถึงประเด็นที่มีข้อถกเถียงถึงความเคารพศรัทธาต่อท้าวสุรนารี หรือย่าโม ของชาวบัวใหญ่ และอีกเจ็ดอำเภอจะเปลี่ยนไปจากเดิมหรือไม่นั้น ชาวบ้านที่นี่ยืนยันว่าต่อให้แยกตัวอำเภอบัวใหญ่เป็นจังหวัดก็ยังเคารพรัก และมีสายเลือดลูกหลานย่าโมเช่นเดิม อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีหรือย่าโมที่คุณผู้ชมเห็นทางด้านหลัง อาจจะไม่คุ้นตาเหมือนกับที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะคะ แต่อนุสาวรีย์แห่งนี้ประดิษฐานอยู่ที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา เสมือนข้อสะท้อนของชาวอำเภอบัวใหญ่ และชาวบ้านอีกเจ็ดอำเภอที่ว่าพวกเขาไม่ได้ต้องการที่จะตัดขาดจากความเป็นลูกหลานย่าโม หากแต่พวกเขาเรียกร้องสิทธิขั้นพื้นฐานที่พึงจะได้รับอย่างสมบูรณ์ หลังต่อสู้มายาวนานกว่า ห้าสิบ ปีค่ะ ปิยะสุวรรณเรืองถ่ายภาพ เรวดีแซ่ตัน ทีมข่าวทุกชาวบ้าน รายงาน